ไม่ปังจริงทำไม่ได้นะจ๊ะสำหรับผลงานละครพรหมลิขิตภาคต่อของละครแห่งสยามประเทศบุพเพสันนิวาสหลังล่าสุดผู้จัดหน่องอรุโณชาออกมาเปิดเผยข่าวดีว่าพรหมลิขิตติดโผเป็นหนึ่งในละครที่ Mediacorp ทีวีช่องยักษ์สัญชาติสิงคโปร์ตัดสินใจซื้อไปออกอากาศร่วมกับผลงานดังอีกหลายๆเรื่องที่ออกอากาศมาแล้วเช่นบุพเพสันนิวาสมนต์รักหนองผักกะแยง นาคีและให้รักพิพากษา โดยผู้จัดหน่องแคปชั่นว่า ช่องสาม จับมือสื่อโทรทัศน์ระดับประเทศ Mediacorp ส่งละครดังออนแอร์ สิงคโปร์ และหนึ่งในนั้นคือละคร พรหมลิขิตที่จะออกอากาศสัปดาห์เดียวกันกับประเทศไทย ซึ่งแฟนๆ จะได้รับชมภายในปีนี้แน่นอนโดยรับชมผ่านบริการดิจิทัลวิดีโอมีวอตซึ่งผู้ชมสิงคโปร์สามารถรับชมได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ทั้งนี้ละครบางเรื่องจะได้ออกอากาศทางโทรทัศน์ภาคพื้นดิน Channel U นับเป็นการส่งออกคอนเทนต์ละครคุณภาพไปต่างประเทศ แต่ยังเป็นการตอกย้ำการส่งออกวัฒนธรรมของไทยผ่านละครให้กับผู้ชมชาวสิงคโปร์ได้รับรู้ ถือเป็นการเชื่อมสัมพันธ์ที่ดีของทั้งสองประเทศผ่านตัวละคร แอดโปเปซาบ แอดเบลลาแคมเพน แอดบรอดแคสต์ไทยทีวีเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Love Destiny สอง